ยินดีต้อนรับสมาชิก เอ ไอ เอ Vitality สู่โครงการเพื่อสุขภาพที่มอบสิทธิประโยชน์มากมาย เมื่อคุณเลือกใช้ชีวิตเพื่อสุขภาพที่ดี เช่น รับส่วนลดเบี้ยประกันสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับอาหารเพื่อสุขภาพที่ร่วมรายการ และรับสิทธิประโยชน์อื่น ๆ อีกมากมาย เอ ไอ เอ Vitality จับมือกับแบรนด์ชั้นนำเพื่อสร้างแรงจูงใจให้คุณสนุกกับการใช้ชีวิตเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น เมื่อคุณดูแลสุขภาพผ่านกิจกรรมที่โครงการแนะนำ คุณจะได้รับคะแนน Vitality เริ่มรับคะแนนทันทีเพียงทำแบบประเมินออนไลน์ที่เมนู เอ ไอ เอ Vitality ผ่านแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอ Plus และส่งผลการตรวจสุขภาพเบื้องต้นที่หัวข้อประเมินสุขภาพ รับคะแนนเพิ่มขึ้นเพียงคุณดูแลสุขภาพโดยเชื่อมต่ออุปกรณ์หรือแอปสุขภาพและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และทำภารกิจอื่น ๆ ที่หัวข้อภารกิจได้สำเร็จ คะแนน Vitality ยิ่งมาก สถานะ Vitality ยิ่งสูง สิทธิประโยชน์ที่ได้รับยิ่งเพิ่มขึ้น ดาวน์โหลดแอป เอ ไอ เอ Plus เพื่อเริ่มสะสมคะแนนและรับสิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้นตั้งแต่วันนี้ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมผ่านเว็บไซต์ เอ ไอ เอ Vitality ประกันสำหรับคนรักสุขภาพ